นี้ค่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด รายค่ะในจำนวนนี้นะคะมีผู้ที่หายป่วยกลับบ้าน สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า รายมีรายงานผู้เสียชีวิตวันนี้ตัวเลขคือ สิบแปด คนนะคะยังมีผู้ที่เข้ารับการรักษาอยู่ในระบบบริการนะคะ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบหก รายและมีผู้ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ ในส่วนของการรายงานผู้ติดเชื้อสายพันธุ์กลายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะที่นำเสนอทุกท่านตัวเลขเมื่อวันศุกร์ที่รายงานของสบคอยู่ที่ สองร้อยห้า รายวันนี้ตัวเลขกระเถิบขึ้นเป็น ห้าร้อยสิบสี่ รายนะคะซึ่งถ้าเทียบกับการรายงานสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งร้อยสี่ สัปดาห์นี้ก็ก้าวกระโดดทีเดียวค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องเน้นย้ำนะคะว่าการพบสายพันธุ์โอมิครอนของบ้านเรายังเป็น สองในสาม